สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ วันนี้มีแบตสำรองมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ eLoop ขยันออกเหลือเกินนะครับ อันนี้ก็กล่องอาจจะคุ้นๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ eLoop นะครับ ง่ายๆเลยตัวนี้ก็เป็นแบตสำรอง หมื่น มิลลิแอมป์แบบมีสายในตัวนั่นเองนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ตลาด eLoop ในเมืองไทยถ้าใช้แบรนด์ eLoop จะเป็น จะเป็นแบบรุ่นราคาถูกกว่าที่เป็นแบรนด์ Orsen นะครับ แต่ว่าชื่อรุ่นเขาก็จะมีซ้ำซ้อนกันอยู่บ้างอย่าง อี สามสิบสาม เนี่ยในชื่อ Orsen ก็มีเพราะนั้นเวลา search ดูก่อนนะมันคนละรุ่นกันนะครับ ราคาไม่เท่ากัน โอเค กล่องเนี่ยอาจจะคุ้นๆนะครับ ตัวเนี้ยนะครับเขาใช้ชื่อเหมือนเดิมเลยผมก็งงนะ ไม่มีต่อท้ายอะไรมานะครับ ก็ใช้แบรนด์ eLoop นะครับ ชื่อรุ่น อี สามสิบสาม เหมือนเดิมนะครับ แต่ ก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวไปแล้วรุ่นหนึ่งนะครับ เมื่อสักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมานี่แหละ จะเป็นรุ่น อี สามสิบสาม เหมือนกัน หน้าตาเหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันออกมาอีกแล้วนะครับ แพงกว่าเดิมประมาณ ห้าสิบ บาท มีสายในตัวมา สอง เส้นนะครับ ก็คือมี Type C กับ Lightning ติดมาให้นะฮะ ก็สำหรับท่านที่ดูรุ่นนั้นไว้แล้วก็ อ่ายังไม่ได้ซื้อนะครับ อาจจะอยากได้เป็นรุ่นมีสายในตัวเนี่ย ก็ มาดูเป็นรุ่นนี้ได้นะครับ สเปคเหมือนกันหมดเลยนะครับ แพงกว่าประมาณ ห้าสิบ บาท โอเค เรามาดูที่ชื่อรุ่นแล้วก็รายละเอียดกันนะฮะ ดูกล่องก่อนนะครับ ตัวนี้กล่องก็เขียน eLoop ตรงนี้นะครับ มีรูปสินค้าตรงนี้ สินค้ามีด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะครับ เหมือนเหมือนรุ่นที่แล้วเลยนะครับ ก็จะมีสีขาวก็หน้ากล่องเป็นสีขาว สีดำก็หน้ากล่องเป็นสีดำนะ เขาก็เขียนแค่ว่าเป็น power bank หมื่น มิลลิแอมป์จุดสังเกตที่ต่างจากรุ่นที่แล้วก็คือหน้ากล่องเนี่ยเขาเติมรูปสายเข้ามาอีกสองเส้นนะครับ มี Lightning กับ Type C นะครับ ในรุ่นเดิมนะอ่า อี สามสิบสาม ก่อนหน้านี้ซึ่งออกมาพร้อมๆกันนี่แหละ ก็จะเป็นรุ่นแบบไม่มีสายในตัว แต่ดันใช้ชื่อรุ่นเหมือนกันนะครับ ผมขอเรียกรุ่นนี้ว่าเป็น อี สามสิบสาม plus แล้วกัน เอาเป็นว่าเป็นเป็นชื่อที่ผมตั้งขึ้นมาเองเพื่อเดี๋ยวเวลาพิมพ์แล้ว ลูกค้าหา keyword ดูจะได้ดูง่ายเวลาสั่งสินค้าที่ร้านก็อาจจะได้ง่ายด้วยเดี๋ยวผมจะใช้เป็นชื่อรุ่นนี้แล้วกัน แต่ว่าถ้าชื่อทางการของเขาเนี่ยคือเขาใช้ชื่อรุ่นเดียวกันคือ อี สามสิบสาม นะฮะ โอเค ตัวนี้นะครับก็เป็นแบตสำรองแบบ หมื่น มิลลิแอมป์นะครับ ไม่มีระบบชาร์จเร็วใดแต่อย่างใดนะครับ basic เลยนะครับ ก็คือจ่ายไฟ ห้า โวลต์ สองจุดสี่ แอมป์นั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าด้วยความที่กระแสนิยมยุคนี้ชอบแบตแบบมีสายในตัวนะเขาก็เลยออกรุ่นแบบมีสายในตัวเพิ่มเติมมาเดี๋ยวเราดูคร่าวๆก่อน ชื่อรุ่นเนี่ยคือ อี สามสิบสาม น้ำหนักประมาณ สองร้อยสามสิบสาม กรัมนะครับ สองขีดนิดหน่อยนะครับ ความจุแบตเตอรี่ใช้แบตแบบลิเธียมโพลิเมอร์นะ ความจุ หมื่น มิลลิแอมป์นะครับ สามสิบเจ็ด วัตต์อาวนะครับ จ่ายไฟรวมได้ที่ ห้า โวลต์ สองจุดสี่ แอมป์นะครับ ช่อง Output เนี่ยจะมีช่อง Micro ยู เอส บี อย่างเดียวนะครับ ช่อง Type C เนี่ยจะรับแค่ Input นะครับ ตรงนี้ก็ remark ไว้นิดนึงนะว่า ตัวนี้จะเป็นตัวที่ Type C ไม่สามารถชาร์จออกได้ เพราะว่าไม่มีระบบ พี ดี ไม่มีระบบชาร์จเร็วอะไรนะครับ ก็แต่สามารถชาร์จตัวแบตเตอรี่ได้สาย Type C ได้ก็คือ Input นะครับ Type C ห้าโวลต์สองแอมป์นะครับ ก็เร็วปานกลางนะ ต้องพูดจริงๆนะครับ แล้วก็สามารถใช้สาย Micro ยู เอส บี ในการชาร์จได้ก็ ห้าโวลต์สองแอมป์นะครับ ชาร์จตัวแบตเตอรี่ได้ด้วย สอง สายคือ Type C กับ Micro ยู เอส บี นะครับ ในส่วนของช่อง Output มี ยู เอส บี A สอง ช่องนะครับ จ่ายไฟรวมที่ ห้าโวลต์สองจุดสี่ แอมป์ง่ายๆเลยนะครับ Type C นะครับ สายในตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Type C หรือตัว Lightning ทั้งคู่ก็ ห้าโวลต์สองจุดสี่ แอมป์ง่ายๆเลยตัวเนี้ย Input ห้าโวลต์สองแอมป์ Output ห้าโวลต์สองจุดสี่ แอมป์เอาแค่นี้เลยแล้วกันนะครับ มาดูที่ตัวแบตเตอรี่กันนะ ดูสีขาวก็ได้ วัสดุก็เป็นพลาสติกนะครับ ด้านหน้าเขาจะทำผิวมาเป็นแบบเป็นแบบเหมือนลายผ้านะกึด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 หน่อยนะครับ มีจุดด้านบน สี่ จุดเอาไว้เช็คแบตเตอรี่นะครับ ด้านล่างพิมพ์ eLoop ตรงนี้นะครับ สีดำก็ทำผิวแบบเดียวกันแต่คนละสีเนี่ยนะครับ กดข้างๆตรงนี้จะเป็นการเช็คแบตเตอรี่นะครับ มี สี่ จุดนะ ก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ห้าสิบ ยี่สิบห้า นะครับ ประมาณนี้ด้านข้างนะครับสำหรับด้านข้างข้างนี้มีปุ่มกดเช็คแบต ด้านนี้ก็จะมีช่องสำหรับเสียบสาย Micro ยู เอส บี เอาไว้ชาร์จตัวแบตเตอรี่นะครับ ด้านบนก็จะมีช่องอีก สาม ช่องก็คือมี ยู เอส บี A สอง ช่องเอาไว้เสียบสายเพื่อเอาไปชาร์จนะครับ แล้วก็ช่อง Type C ตรงกลางเนี่ยเอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่อย่างเดียวชาร์จออกไม่ได้นะครับ จ่ายไฟออกไม่ได้โอเค ด้านหลังก็จะมีสายซุกมาให้ สอง เส้นนะครับ เก็บมาในตัวเรียบร้อยดีทีเดียวนะครับ ไม่ยื่นไม่เหยินนะ คือมันหลบเข้าไปในตัวมันเลยนะทำให้ฝาหลังชิ้นนี้จะมีความหนากว่ารุ่น อี สามสิบสาม ก่อนหน้านี้นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเผื่อความหนาหัวสายไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดการจ่ายไฟต่างๆ รวมถึงเป็นแบตเตอรี่ที่มีมอกแล้วนะครับ ก็ ปลอดภัยนะครับ มั่นใจได้ โอเค อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะครับ รุ่นนี้แกะกล่องมาก็จะมีสายชาร์จให้ โดยที่สายสีขาวก็จะให้สายสีขาวเป็นสาย Type C แบบ แบบเนี้ยเส้นหนึ่ง นะครับ แล้วก็ในตัวสีดำก็จะให้สาย Type C แบบเนี้ยสีดำเส้นหนึ่งเช่นกัน โอเค นี้ก็มาดูที่ตัวแบตเตอรี่กันนะครับ สายก็ถูกเก็บไว้ด้านหลังแบบนี้นะครับ มีความยาวประมาณสัก สิบห้า เซนได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะใช้สายไหนก็ดึงเอามาเสียบได้เลย หรือจะเสียบพร้อมกัน สอง สายก็ได้ แต่ว่าอ่ามันก็จ่ายไฟรวมแค่ ห้าโวลต์ สองจุดสี่ แอมป์ นะครับ ก็คือถ้าเราเสียบ สอง เส้นพร้อมกันมันก็จะหารกันแหละว่าตัวไหนใช้เยอะกว่า มันก็จะแบ่งไฟกัน แต่ทั้งหมดเนี่ยจ่ายรวมก็คือ ห้าโวลต์ สองจุดสี่ แอมป์นะครับ สายที่เก็บมาก็ คุณภาพโอเคนะ สายเป็นสายแบบแบนๆนะครับ แล้วก็เวลาพับเก็บไปกับตัวก็เรียบเนียนดีนะครับ แล้วก็ ด้วยความที่มันสามารถหลบเข้าไปในเครื่องได้เลย ข้อดีก็คือเวลาเราดึงเข้าดึงออกจากกระเป๋า มันก็จะไม่ไปไม่ไปเกี่ยวแบบเกี่ยวสายมันเด้งออกมาเองแบบนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเรามันเก็บเข้าไปเนี่ยมันค่อนข้างสนิทแบบนี้นะฮะ แบบนี้เนี่ยเห็นไหมว่ามันจะเรียบไปเลยไม่เกินออกมาเวลาเราอะไรไปเกี่ยวเนี่ยมันจะไม่เปิดออกมาเองนะครับวิธีใช้ก็ต้องตั้งใจเอานิ้วไปเขี่ยมันขึ้นมานะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับกดเช็คแบตได้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับแบตสำรองนี้ก็ไม่มีอะไรอธิบายนะมันก็พื้นฐานนะจ่ายไฟรวมห้าโวลต์ สองจุดสี่ แอมป์ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับสามารถชาร์จพร้อมกันทุกสายไปเลยก็ได้แต่ก็อย่างที่ผมแจ้งไปนะมันจ่ายรวมแค่ห้าโวลต์ สองจุดสี่ แอมป์นะครับยิ่งเสียบเยอะอุปกรณ์ที่เราไปชาร์จก็จะยิ่งชาร์จช้านะฮะ ประมาณนี้เลยไม่มีระบบอื่นๆใดๆนะครับส่วนชาร์จเข้าตัวมันก็ชาร์จได้สองช่องนะตรงนี้ห้าโวลต์สองแอมป์ตรงนี้ห้าโวลต์สองแอมป์ก็แค่นี้เลยทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเสียบชาร์จให้ดูแล้วกัน โอเคเอาอันนี้ เราจะเอาสายในตัวมันมาเสียบชาร์จ iPad ดูซึ่งมันก็จะชาร์จได้แล้วก็ขึ้นสีเขียวปกติแหละ อ่าเสียบเข้าไปดูโบ๊ะเข้าไป นะครับมันก็จะทำการชาร์จนะ อ่าเปิดก่อน อย่างนี้นะครับ อ้าวใส่ติดติดเคสนะฮะเดี๋ยวผมดูก่อนอ่าชาร์จแล้วนะมันติดเคสนะนี่นะ นี่นะครับชาร์จแล้วนะสีเขียวๆนี่นะครับ ดีเคสอันนี้มันหนาๆนะหัวมันติดนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้สายนะแล้วก็ถ้าเราจะเสียบชาร์จอุปกรณ์ Type C ก็อย่างเช่นว่าสมมุติว่าผมอาจจะมีพอร์ตไฟบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็เสียบเข้าไปมันก็จะทำการชาร์จนี่ นะครับแบบนี้ก็สะดวกดีเหมือนกันนะสำหรับแบตราคานี้แล้วก็มีสายในตัวนะมันก็ น่าจะออกแบบมาให้เข้ากับสมัยนิยมยุคนี้สำหรับหลายๆท่านนะครับช่วงนี้เห็นว่าลูกค้าจะถามหาแบตแบบที่มีสายในตัวนะ ทาง eLoop ก็ไม่ปล่อยให้ตลาดนี้เขาโบไปนะเขาก็ทำรุ่นราคาถูกที่มีสายในตัวมาแข่งขันในตลาดเหมือนเดิมด้วยครับโดยอาศัยชื่อเสียงที่เขามีอยู่นะแล้วก็มกที่เขาจดเมืองเมืองไทยไว้เรียบร้อยนะก็เลยทำให้เป็นข้อได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งของแบรนด์นี้นะฮะ โอเคทีนี้ก็มาถึงราคาจำหน่ายราคาจำหน่ายรุ่นนี้จะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยบาทนะครับซึ่งก็เหมือนเคยนะราคาที่ผมแจ้งไปเนี่ยมันก็จะเป็นราคาที่ติดไปทางสูงกว่าที่ขายกันอยู่แหละผมบอกเผื่อไว้เฉยๆนะครับสำหรับท่านที่เอาชื่อรุ่นไป search หาดูก็จะเจอถูกกว่านี้แหละแต่ว่าอ่าก็แต่ละที่ขายไม่เท่ากันนะลองเลือกหาดูแล้วกันแต่ว่าถ้าหาไม่ได้ก็ติดต่อที่ร้านได้เหมือนเดิมนะ ประมาณนี้นะครับก็ ให้สรุปก็คือมันก็เป็นแบตสำรองที่ไม่ได้มีฟังก์ชันวิเศษอะไรนะครับเพียงแต่ว่าข้อดีก็คือมันเป็นแบตสำรองที่ มีสายในตัวแล้วก็ราคาประหยัดนะครับมาจากแบรนด์ที่เชื่อถือได้นะครับพร้อมด้วยการมีมาตรฐานมกจากประเทศไทยนะครับซึ่งก็มั่นใจได้ว่า มันมีความปลอดภัยอยู่ประมาณหนึ่งนะครับถ้าไม่ใช้ผิดวิธีเนี่ยจะไม่มีปัญหาแตกหักระเบิดอะไรอย่างนี้แน่นอนนะครับก็ประมาณนี้นะครับเลือกใช้ได้นะครับราคาไม่แพงมีสายในตัวด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเช่นเคยนะถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อที่ร้านได้เลยรวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะครับในส่วนของช่องทางออนไลน์ก็จะมี Shopee นะครับเป็นหลักนะครับซึ่งทางร้านก็จะมีการลงสินค้าเรื่อยๆนะผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description ก็ลองกดเข้าไปดูกันได้สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ